ทดลองทำโปรเจกต์วงจรเตือนน้ำล้นอย่างง่ายด้วย buzzer โดยใช้ Arduino ในการควบคุม การเตือนน้ำล้นด้วย buzzer เราสามารถทำได้โดยการใช้เซ็นเซอร์ระดับน้ำนะครับ หรือว่าในตัวอย่างนี้เราจะใช้แค่สายไฟสองเส้น ต่อร่วมกับ buzzer เพื่อให้มีเสียงดังเมื่อน้ำถึงระดับที่เซ็นเซอร์ตั้งไว้ ในตัวอย่างนี้ขา buzzer เรานะครับ เส้นสีเขียวก็ขาบวกจะต่อกับขาสาม แล้วก็ขาลบก็จะต่อกับขากาว ส่วนสายไฟนะครับ เส้นหนึ่งก็จะต่อกับขาที่สอง และอีกเส้นหนึ่งก็จะต่อกับขากาว เดี๋ยวเราลองทดลองกันดูนะครับ เมื่อเราเทน้ำลงไป ก็จะเห็นว่ามีเสียงดังแล้วนะครับ